บอกว่าขุนช่างเคี่ยนหน้าฝนมันสวยบรรยากาศมันดีนะครับ แล้วก็ระหว่างทางก็สวยด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปพิสูจน์กันนะครับ ไปกันเลย นะครับก่อนขึ้นไปก็มาแวะไหว้ครูบาศรีวิชัยก่อนนะครับ ไข่ทรงเครื่องนะครับไม้ละยี่สิบห้าบาทนะครับตรงจุดชมวิวนะครับ นี่นะครับ ราคาไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ความเย็นนะครับ <laughs> เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ เดินขึ้นมาประมาณหกกิโลนะครับก็จะถึงวัดผาลาดนะครับนี่นะครับใครมาเที่ยวดอยปุยหรือดอยสุเทพนะครับเส้นนี้นะครับก็แวะได้นะครับเพราะว่าติดติดถนนที่เราจะขึ้นไปเลยนะครับเนี่ยขึ้นมาหกกิโลนะครับขวามือก็จะมีน้ำตกด้วยนะครับนี่ นี่แหละครับโอ้ลงเล่นได้เลยนะครับ นี่ จะมีแอ่งเล็กๆอยู่ตรงนี้ น้ำตกไม่เล็กนะครับใหญ่นะ เนี่ย ลงเล่นตรงนั้นได้เลยนะครับ หินตรงนี้ไม่ลื่นนะ เนี่ย ไม่มีตะไคร่น้ำนะครับ ชึบ แหม ยูฮู นี่พาเพื่อนมาเล่นได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาจากอ่าตรงคูบาศรีวิชัยนะครับ หน้าสวนสัตว์อ่ะ หกกิโลนะครับ นี่นะครับ เป็นแอ่งเลยนะครับ แล้วเป็นข้างข้างล่างนี่เป็นที่เรียบนะครับ นั่งนี่นั่งกินนั่งดื่มได้นะครับนี่ โอ้สวยสวยสวย นี่เลยนะครับ เนี่ย เอาเสื่อมาปูนั่งเล่นกันครับ บรรยากาศ ร่มรื่น เย็นฉ่ำบำเย็นฉ่ำสบายเลย <laughs> นี่ เนี่ยครับอยู่ติดถนนเลยไม่ต้องเดินนะครับ ไม่ต้องเดินเข้าในป่านะครับรถก็จอดตรงนี้เลยนี่เห็นไหมเนี่ยผมจอดตรงนี้เลยนะครับ นี่นะก็เจอน้ำตกแล้วครับ น้ำตกอยู่ใกล้ๆนี่เลยเนี่ย ฮะ นี่นะครับ แน่ ติดถนนเลย แวะเติมพลังก่อนนะครับทุกคน นี่เมื่อเช้าซื้ออ่าเซเว่น แวะซื้อพายไก่มาสองชิ้นนะครับ กับนมเปรี้ยวนะครับบีทาเก้นนะครับโอ้โหนี่ นั่งกินบรรยากาศ ธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะครับสุดยอดเลยนะครับ นั่งกินฟังเสียงน้ำตก <laughs> เนี่ยฮะถ้ามาถ้าคุณมาเที่ยวนะหน้าฝนนะครับ เสน่ห์ของมันนะครับ ธรรมชาติจะ ร่มรื่นนะครับข้างทางจะเขียวขจีแล้วก็จะมีน้ำตกเป็นระยะระยะนะครับ กว่าจะขึ้นไปถึงดอยปุยนะครับ วันนี้จะไปขุนช่างเคี่ยนก่อนนะครับเห็นเขาบอกว่า อ่า บรรยากาศมันดีนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะแวะไปที่ดอยปุยด้วยนะครับเพราะว่า อ่า เส้นทางเนี่ย อ่าเลยจากภูพิงไปนะครับมันจะมีทางแยกนะครับถ้าเราเลี้ยวขวาไปมันก็จะเป็นขุนช่างเคี่ยนนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะลงดอยปุยนะครับ แต่ว่าอ่า เลี้ยวซ้ายลงดอยปุยเนี่ยจะใกล้กว่าที่เราจะไปช่างขุนช่างเคี่ยนนะครับแต่วันนี้จะไปขุนช่างเคี่ยนก่อนนะครับถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะพาไปดูดอยปุยนะครับ จากดอยปุยนะครับ บ้านม้งดอยปุยนะฮะ ปัจจุบันมันจะไม่ไม่เหมือนแต่ก่อนนะฮะ ผมว่ามนต์เสน่ห์มันหายไปนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้ บ้านม้งบ้านดอยเนี่ย ก็จะอยู่ลึกๆในๆนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นขายของนะครับขายของฝากขาย ชุดพื้นเมืองนะครับ พวก ชากาแฟอะไร ขนมอะไรที่มาจากจีนนะ มีแต่ภาษาจีนทั้งนั้นนะครับ เนี่ยนะ แต่ก่อนเนี่ย ใครคิดว่าจะขึ้นไปดูบ้านม้งบ้านดอยอ่ะ ไม่ค่อยไม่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 ค่อย ได้ฟิลละนะครับ อ่า โอเค ไปต่อ ถึงสามแยกตรงนี้นะครับ ถ้าตรงลงไปข้างล่างนะครับ จะเป็นอ่า ดอยปุยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขุนช่างเคี่ยนนะครับเลี้ยวขวาไปนะครับ ถึงแล้วนะครับขุนช่างเคี่ยนนะครับ มาอ่าช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ปกติขุนช่างเคี่ยนเนี่ยเขาจะมาดูอ่าดอกพญาเสือโคร่งนะครับ ช่วงปลายปลายเดือนมกรากุมภานะครับ อ่าดอกพญาเสือโคร่งก็จะบานนะครับ ที่นี่จะเยอะเป็นพิเศษนะครับขุนช่างเคี่ยนนะครับ ก็ บ้านนะครับ หมู่บ้านลักษณะหมู่บ้านก็ เหมือนหมู่บ้านทั่วไปนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเขาอยู่ ในหุบเขาเชิงเขาแค่นั้นเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ เป็นอ่าเป็นเผ่าม้งนะครับ เพราะว่าเห็นใส่ชุด ชาวดอยอยู่นะครับ หลายท่านนะครับ นี่นะฮะถ้ามาช่วงนี้ก็ มาชมธรรมชาตินะครับ ค่ะสองข้างทางนะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็จะมีจุดชมวิวเป็นระยะระยะนะครับ เราก็เข้าไป อ่า แวะถ่ายรูปสวยๆได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงนี้หนุ่มสาวนะครับ เขาจะมาเที่ยวกันเยอะนะครับ วัยรุ่นนะครับ คู่รักต่างๆนะครับ หลายเพศหลายวัยนะครับ ก็จะ พากันมา ชมธรรมชาติสวยๆแล้วก็ถ่ายรูปกับวิวนะครับ จุดชมวิวสวยๆนะครับ